อื้อหือ ครับขอให้
บอกแล้ว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับพวกเราโคตรมัน อยู่ในช่วงรายการ รีวิวเอามัน ถ้าอยากรู้ว่ารีวิวอะไร ไปชมกัน เอาครับของมา ว้าวนี่คือขาตั้งกล้องไลฟ์สดนะครับเราสามารถใช้ ถ่าย ติ๊กต๊อก ถ่ายขายของออนไลน์ได้นะครับสามารถสั่งซื้อได้จาก Lazada Shopee ครับผม อ่ะครับเราต้องการผู้ช่วยนะครับ มา อ้าวมึงจะเดินวนทำไมครับเนี่ย จัดเก้
มา
อ่ะ โอ้ ขอใกล้หน่อยครับ
ถอนกันนะครับ
ยับแป๊บนี่มันกันไกลเลยที่อะไรครับเนี่ย
ไอ้เต้าไอ้เต้ากันไกล
โอ้โห เรามาดูกันนะครับว่าข้างในนี้มันมีอะไรมา โอ้ยนี่มันตัดยากเลยเกินนี่ไอ้กันไกล
ตัดได้นะตัดได้นะ
โอ้ ครับขอให้
บอกแล้ว
อ่า เราก็ฉีกเลยนะครับผมเพราะมันกรรไกรมันตัดยาก อ่ะ ข้างในก็จะมีมีมีไฟนะครับมีไฟมีไฟ ไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวนี้มันจะเป็นขาขาตั้งโต๊ะ ผมก็ยัง ไม่ได้แกะดูเหมือนกันว่าขาตั้งโต๊ะมันเป็นยังไงนะครับ
สิบสองนิ้วพ่อแม่พี่น้องสิบสองนิ้ว ขนาดสิบสองนิ้ว
แกะยากแกะยากไอ้ตัวเนี้ย กรรไกรต้องช่วยแล้วแหละ อ่าได้แล้วได้แล้ว นี่กล่อง กล่องโคตรยับเลย อ้าว ขาตั้งโต๊ะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขาตั้งโต๊ะ โอ้มันต้องการยังไงครับเนี่ย นี่ไงนี่นี่นี่ นี่คือขาตั้งโต๊ะนะครับ พัสดุก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ก็สามารถ เอาขึ้นเอาลงได้ปรับระดับได้ทางโต๊ะปรับระดับได้ ต้องการสูงต้องการต่ำอย่างนี้ได้ ผมยังหา
นี่คือไฟนะครับไม่ใช่ไฟธรรมดาไฟลอย
เย้ นี่คืออันนี้อันนี้เป็นไฟ อันนี้เป็นตัวล็อกตัวล็อก นี่เป็นตัวน็อตเราก็ใส่อันนี้เข้าไปเลย อืม
ขาตั้งไฟมีกี่ขาครับพี่ฟุก
สี่ขาครับผม
ขาที่หนึ่งเป็นไง
อืมไม่อยากจะพูด
มีขันไม่มีน้ำ
คนละมุก
ขอโทษ อ่ะแกะแล้วไม่เอาไป
มันใส่ยังไงเนี่ย ใช่เดี๋ยววะ เอา
เอา
ใส่ไม่เป็น
มันต้อง
ของก็จะมีนะครับขาตั้งโต๊ะเฮ้ยขาตั้งคอมเฮ้ยขาตั้งไลฟ์สดเฮ้ย
ถูกแล้ว
เอออ่าครับผมเรามาดูกันนะครับว่านี่ ขาตั้งกล้องก็จะมี สามารถหดได้ยืดได้ชักเข้าชักออกไอ้ มันก็จะมาดูข้อต่อนี่ครับข้อต่อ นี่ครับแล้วก็จะเป็น ที่ใส่โทรศัพท์สามารถยืดหดได้อ่า อันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับนี่อันนี้เป็นไฟเป็นไฟ
ไฟ ไฟ แอล อี ดี สิบสองนิ้ว
อืมเดี๋ยวผมจะให้น้องประกอบประกอบช่วยนะครับผมอ่า
โอเค
ก็จะเอาขาตั้งกล้องมาก่อนนะครับแล้วก็จะมีข้อต่ออืม
หมุนหมุนหมุนไปหมุนไป
ต่อไปแล้วก็จะใส่ไฟนะครับใส่ไฟตัวกลมใส่ไฟเข้าไป
บ่ตอบเฟซ
ต่อไปต่อไปก็จะมีที่ใส่โทรศัพท์นี่ที่ใส่โทรศัพท์แล้วก็หมุนเข้าไป อืม นี่ หมุนเข้าไปครับผม
นี่
นี่
เสร็จแล้ว
แล้วก็ เสร็จแล้วนี่
หรือพวกนี้มันไทยแบบนี้
เราก็จะมีโทรศัพท์ลองใส่ดูนะครับ ตัวนี้มันสามารถยืดได้ยืดได้ ต้นคลิป เรามาลองเทสไฟดูกันนะครับผมเดี๋ยวให้ผู้ช่วยเปิดไฟให้ อ่า
อ่า
ไฟมันก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนสีได้ครับ
ปรับระดับได้เปลี่ยนสีได้
ได้ปรับระดับได้
โอเค
อ่าก็จะประมาณนี้นะครับอืม ใช่ มันสามารถเปลี่ยนได้สามระดับ เป็นขาวส้ม
สมอนสมอน
<laughs> ใช่ ส้มอ่อน
ไป
ส้มเขียวหวานก็ได้นะครับ
โอเคเสร็จแล้ว
อ่าก็จะมานี้ครับผม ฝากกดไลค์ฝาก subscribe โคตรมันด้วยนะครับ ในทางช่อง YouTube ทางเพจ ทาง ติ๊กต๊อก ฝากโคตรมันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ